รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
และรางวัลขวัญใจแม่บ้าน สาม ปีซ้อนประจำปีนี้ได้แก่ SKG
โอ้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณแม่บ้านทุกคนที่ให้การสนับสนุนดิฉันทุกคนรู้แฟนคลับรู้แม่บ้านทั่วไทยใช้ SKG มาตลอดวันนี้ฉันดีใจมากค่ะ
โอ้โห
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้อยู่กับพี่เจบีแล้วก็อยู่กับกระต่ายนะคะแหมวันนี้เราแต่งตัวให้เกียรติตำแหน่งขวัญใจแม่บ้าน
โอ้โห ใช่
สาม ปีซ้อนของเอสเค
ใช่ครับ
จี ของเรานิดนึงค่ะ
อ่าวันนี้นะบอกเลยการกลับมาอีกครั้งของ SKG รางวัลนี้ถูกต้องแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาครองใจแม่บ้านมาถึง
ค่ะ
สาม ปีเป็นอันดับหนึ่ง เพราะอะไร
ใช่
เพราะว่าเครื่องเครื่องเดียว ไม่ว่าจะเป็นการปั่นการซอยการสับการหั่นการผสมครบหมดเลย
ใช่ มันทำให้การเตรียมอาหารง่ายมากจากที่เคยต้องสับหมูใช้ครกตำน้ำพริกตำกระเทียมไม่ต้องแล้ว
อ่า ครับ โอ้ย
เราปั่นหมูละเอียดวิบแบบนี้ได้
จ้า
แล้วก็ยังสามารถปั่นน้ำมะพร้าวน้ำแตงโมแตงโมแตงโมได้ด้วย
โอ้โห เครื่องเดียวครบไม่ว่าจะเป็นอาหาร่คาว
ใช
ไม่ว่าจะเป็นอาหารหวานนะ คุณเนรมิตเอาเลย คุณเลือกสรรเอาเลย
ค่ะ
แล้วก็ใช้เวลาอันสั้น ไม่ต้องไปเสียเวลาเจ็บมงเจ็บมือใช้โครงใช้ครกเหมือนที่ต่ายพูดหรอกคุณผู้ชมครับให้
ค่ะ
SKG จัดการกับวัตถุดิบของคุณ และก็ทำให้อาหารมื้อนั้นมีความสุข และวันนี้นะ จะบอกคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมทำใจดีๆ เพราะเขากลับมาแบบนี้โปรโมชั่นก็ยังเด็ดเหมือนเดิมครับ
จ้า วันนี้นะคะโปรโมชั่นของเราเด็ดเหมือนเดิมค่ะของมันต้องมีเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องมีติดครัว
อืม
วันนี้คุณจะได้ SKG หนึ่งเครื่องสีเขียวแบบนี้ปกติ
ครับ อ่า
หนึ่งพันสองร้อย เก้าสิบ บาท เรามาพร้อมนะคะ เป็นชามคละสีแล้วก็แก้วน้ำคละสีให้แบบนี้ ยังไม่พอจ้า
ครับ
เรามีกระบอกเก็บน้ำให้อีกสองใบคละสี และถ้าเราทันห้าสิบสายได้อะไรคะ
ได้ SKG สีเขียวสดใสใช้ไลไปอีกหนึ่งเครื่องเพราะฉะนั้นฟังดีๆคุณผู้ชมครับวันนี้ซื้อ
โอ้โห ว้าว
SKG หนึ่งเครื่องเราแถมให้อีกหนึ่งเครื่องและก็ของแถมใช้ไลเช่นเคยทั้งชามทั้งแก้วรวมทั้งเซ็ต สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทคุณผู้ชมไม่ต้องจ่ายอยากได้วันนี้ SKG จัดให้ เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นครับ
รับประกันมอเตอร์ให้ หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะคะ รีบกดด่วนตอนนี้เบอร์นี้ หนึ่งหกหนึ่งแปด ค่ะ แล้วก็เป็นเพื่อนกับเราทาง ไลน์ แอส ไอ ที วี Direct จ้า คุณผู้ชมทุกคนรู้แฟนคลับรู้ค่ะ ต่ายจะบอกคุณผู้ชมตลอดตลอดว่าเวลาคุณได้ของไปคุณเช็คของนิดนึง
ครับ
อย่างฝาของเรา
อืม
SKG นะคะ เป็นฝาพลาสติกเกรดดี เป็นพลาสติก พี พี นะคะ เพราะฉะนั้นแข็งแรงทนทานใช้งานได้นานอย่างแน่นอน
อืม
แล้วตัวโถของเราเนี่ยขนาดความจุถึง สอง ลิตร แต่เวลาแม่ได้ไปแล้วแม่ดูตัวหมุดนี้นิดนึงนะคะ ถ้ามันหลวมแม่ก็ขันให้มันแน่นๆนี้นิดนึงนะคะ
จ้า
ก็จะได้เพื่อความปลอดภัยในการปั่นนะจ๊ะ
ครับผม
หลังจากนั้นคุณผู้ชมค่ะใบมีดที่เราให้เป็นใบมีดสแตนเลสอันนี้เป็นสี่แฉกสแตนเลสอย่างดีปั่นหมูแหลกละเอียดยิบในพริบตาอย่างแน่นอน
ครับ อ่า
นอกจากเราได้ใบมีดแล้วคือต่ายจะบอก trick นิดนึง คุณแม่ต้องใส่ใบมีดลงไปก่อน ก่อนที่จะใส่ของต่างๆ
จ้า
ใส่พริกใส่กระเทียมใส่หมูนะคะ หลังจากนั้นเราปิดฝา ปิดฝาเสร็จแล้วมอเตอร์ของเราจะแม่ SKG รับประกันให้หนึ่งปี แม่ใส่ให้ตรงล็อกแบบนี้
ครับผม
แล้วก็เสียบปลั๊กหลังจากนั้นก็กดใช้งานได้เลยไม่ยากจ้า
แหม่ จริงๆไม่ยากเลยคุณผู้ชมครับคุณแม่บ้านจ๋าเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยวัตถุดิบที่เราอยากจะเริ่มปั่นมีอะไรบ้างก่อนเนี่ยอย่างทั้งพริกกระเทียมเราผสมเพื่อจะเอาไปทำอาหารหรือแม้แต่เนื้อหมูที่เราสามารถบดสับให้เขาละเอียดได้อย่างง่ายดายใช่ไหมจ๊ะ
จ้า จ้า ใช่ ใช่ไม่ต้องมานั่งสับกับเขียงแล้วนะคะ เรามีเครื่องปั่นแบบนี้เราก็ใช้จะปั่นข้าวก็ได้
อืม ครับ
ปั่นหวาน ปั่นน้ำมะพร้าวกินให้สดชื่น ปั่นน้ำแตงโมกินสดชื่นเย็นๆเสาร์อาทิตย์แบบนี้ก็สามารถทำได้
ทำได้ง่ายๆแล้ววันนี้แยกได้เลยนะเพราะว่าเขาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอยู่แล้วเอาไว้ปั่นวัตถุดิบอย่างหนึ่งก็ได้เอาไว้ปั่นน้ำผลไม้อีกอย่างหนึ่งก็ได้
อืม จ้า ค่ะ
และก็สิ่งที่คุณแม่บ้านต้องเจอบ่อยๆที่ผมเจอบ่อยๆก็คือเนื้อหมูคุณผู้ชมครับอย่างที่ต่ายบอกเวลาเราจะใช้นะอันดับแรกเลยคือคุณแม่บ้านตัวโถ
อ่า ค่ะ
วางใบมีดลงไปก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเวลาเราซื้อหมูมาเราก็หั่นให้เป็นชิ้นพอดีแบบนี้นะครับซึ่งหมูอยู่ในนี้นะมีทั้งหมดแปดขีดด้วยกันเกือบหนึ่งกิโลนะโอ้
ค่ะ ค่ะอ่า โอ้โหเกือบกิโลเราใส่ไปได้เราสามารถปั่นแบบนี้ได้เลยคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กๆเพราะว่ากำลังมีดของเราเนี่ยเป็นใบมีดสแตนเลสสี่ใบปั่นหมูแหลกละเอียดยิบต้องร้องขอชีวิตเลย
ถูก ถูก อ่าหลังจากนั้นนะดูนะฮะเวลาคุณแม่บ้านได้ไปหลังจากนั้นใส่หมูลงไปเอาฝาปิดเรียบร้อยนะครับตัวมอเตอร์คุณแม่บ้านวางให้ตรงล็อกง่ายๆแบบนี้นี่นะนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปั๊บอ่าหลังจากนั้นใช้มือจับให้ถนัดแล้วค่อยๆกดกดแบบนี้นะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ อ่า
อ่านี่ค่อยๆกดไป
เห็นไหม
นี่
ใช้ง่ายเพียงแค่กดแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ กำลังแรงกดเราก็ตามกำลังเราได้เลยจะให้ละเอียดมากละเอียดน้อยหยาบมากหยาบน้อย
ใช่ ใช่นะครับหลังจากนั้นใช้เวลาไม่นานนะหมูที่เคยเป็นชิ้น เออ
อุ
เคยเป็น้ชิ้นนี่
ยฟูมากพี่พี่ตักให้
นี่อ่ะขออนุญาตดูงี้เลยอ่ะ
พี่ตักให้คุณแม่ดู
นี
โอ่
แล้วก็ดู
้ ฟูมากแม่
ดูดิเห็นไหม
กดเลยแม
สิ่งที่เกิดขึ้นแหลกละเอียดเป็นผุยผงครับเห็นไหมเราก็สามารถ่นำไปประกอบอาหารได้เรียบร้อยและนี่คือหมูแปดขีดนะฮะคุณแม่บ้านจ๋า
่ ใช ใช่เพราะฉะนั้นปั่นได้นะคะไอ้ที่ว่าเหนียวเหนียวเนื้อเอยหมูเอยสามารถปั่นได้แหลกละเอียดนอกจากปั่นหมูแบบนี้แล้วเรามีน้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่น้ำจิ้มซีฟู้ดเราไม่ต้องตำไม่ต้องมีครกไม่ต้องโขลกให้เมื่อยอีกต่อไปเรามีเครื่องปั่น
ครับ อืม ครับ เออ เออ ครับ ครับ
SKG แบบนี้เราสามารถทำได้สวยๆเราก็เพียงแค่นำกระเทียมแต่ก่อนที่เราจะใส่อุปกรณ์อาศัยทุกอย่างเราจะต้องใส่ใบมีดก่อนที่เราจะใส่วัตถุดิบในการเตรียมอาหารนะแม่อย่าลืมนะ
มา อ่า อืม ครับผม ใช่ครับ
หลังจากนั้นค่ะต่ายก็จะปิดฝา
อ่า
แล้วต่ายก็จะปั่นทีนี้วิธีปั่นเนี่ยเราต้องให้ให้เขาลงล็อกแบบนี้ปึ๊กนะแล้วเราก็จับให้มั่นจากนั้นกดเผาไปก่อนอ่ะสองทีเสร็จปุ๊บปุ๊บนี่แค่ปลายนิ้วสัมผัสกดนิดเดียวปั่นได้
นี่ นี่
แปดพัน รอบต่อนาทีดีมาก
ใช่ความเร็วที่ได้ไปเหมาะสมมากๆแล้วก็ที่สำคัญด้วยความคมของใบมีดนะทำให้เห็นไหมยังพูดไม่ทันจบเลย
อ่าดูสิ ไม่จบเลย
ไม่ว่าจะเป็นพริกไม่ว่าจะเป็นกระเทียม
อ๋อ
แหลกละเอียดไปเรียบร้อยประหยัดเวลาในการทำอาหารได้เร็วมากๆครับ
ใช่ เห็นไหม จะบอกว่าละเอียดมากเนี่ยค่ะพอเราปั่นวัตถุดิบแบบนี้เราจะให้ละเอียดมากละเอียดน้อยแล้วแต่แม่เลยหลังจากนั้นเราก็ปรุงรสค่ะอันนี้ไต่เตรียมน้ำมะนาวโอ้โห
อืม ใช่ โอ้โห
แซ่บเวอร์แม่น้ำจิ้มกุ้งนะเป็นปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยซีฟู้ดทะเลไม่เอ้ยดู
เอ อ เออ แล้วเราก็สามารถปรุงเขาในโถของเราได้เลยนะไม่จำเป็นจะต้องไปใส่ธงใส่ถ้วยล้างทำความสะอาดยากอีกอ่ะ
เนี่ย ใช่ เนี่ย ใช่คือแค่นี้ง่ายมากคุณผู้ชมค่ะเพียงแค่คุณมี
ครับ
SKG เท่านั้นนะคะแล้วเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่าเนี่ยเราปั่นอะไรบ้างปั่นพริกนะปั่นกระเทียมแบบนี้คือมันจะแหลกแบบ
อ่ะ ครับ อืม อ๋อ
แล้วแต่ความชอบอะอยากจะละเอียดแค่ไหน
ถูกต้องถูกต้องแล้วแต่เมนูที่คุณแม่บ้านจะไปทำเลยแล้วก็อย่างที่บอกแหละหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยพริกกระเทียมนั่นมันง่ายไปเปล่าเจบีตายจะบอกเลยว่ามีสิ่งที่ยากกว่านั้นก็คือถั่วลิสงนี่แหละคุณแม่บ้านเจอบ่อยนี่ถั่วอย่างงี้แข็งปั่นยากถ้าไปโขกนะโขกจนกล้ามขึ้นเลยแต่ถ้าเกิดว่าเรามี
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ใช่
SKG ล่ะจ๊ะ
ค่ะ
ที่รักวิธีการก็เฉียกเช่นเคยนะครับวางมอเตอร์ลงไปจับให้มั่นแล้วก็
ใช่ ค่ะ
เห็นไหม
ปั่นง่ายค่ะแล้วใบมีดของเราเป็นใบมีดสแตนเลสสี่แฉกแบบนี้เพราะฉะนั้นถั่วมันจะละเอียดมันจะป่นแหลกมาก
ครับผม ถูกต้องนะครับเห็นไหมค่อยๆปั่นไปเรื่อยๆให้กำลังมอเตอร์ของเขา แปดพัน รอบต่อนาทีจัดการอยากได้ละเอียดได้หยาบจัดไปเลยแล้วก็เรียบร้อยแล้วคุณแม่บ้านจ๋าเห็นไหม
ค่ะ อุ้ยพี่ เราพูดกันแป๊บเดียวนี่คือแบบไม่ถึงสามสิบวิอ่ะเราได้ถั่วป่นละเอียดแบบนี้แล้วอ่ะ
เห็นไหม เนี่ยดูเด ดูสิ่งที่เกิดขึ้น้เด
โอ ค่ะ
<laughs> ถั่วลิสงที่ว่าแน่ก็ยังต้องแพ้ เอสเคจี
เอสเคจี
นะจ๊ะที่รักจ๋า
ใช่ค่ะ นอกจากถั่วป่นแบบนี้แล้วเราจะเป็นพริกป่นแบบนี้ก็ได้หรือเป็นข้าวคั่ว
ครับ ครับ อ๋อ
เวลาที่เราทำลาบทำยำแบบนี้ หรือจะเป็นกุ้งแห้ง
ถูก ไม่ต้องไปโขกไม่ต้องไปตำแล้วแม่จ๋าของคาวของยากๆผ่านไปแล้วของหวานบ้างสิพี่ต่าย
จ้า อ่ะ ของหวานวันนี้จะบอกว่า หนึ่งแถมหนึ่งต้องโทรให้ทัน
ครับ
ห้าสิบ สาย หนึ่งเครื่อง
อืม
แล้วก็ปั่นเป็นของหวานแบบนี้ค่ะพี่
นี่มาอ่ะ
วันนี้จะเป็นน้องน้องจะปั่นเป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ต
ครับ อุ้ยนี่แหละเป็นอาหารว่างนะที่หลายๆ
ให้พี่เจชิม ใช
คนร่อหลายๆ คนชอบแล้วก็เด็กๆนี่เห็นแล้วบอกเลยว่าโอ๊ยแม่จ๋า
ใช่ ใช
หนูเล่นเสร็จใหม่ๆเนี่ยหนูอยากจะกินเลยสตรอเบอรี่โยเกิร์ตได้ทั้งความสดชื่นนะครับแล้วก็ทำให้ครอบครัวเนี่ยมีความสุขไม่ใช่แค่ของคาวนะที่ทำได้ของห่วาน
่ ใช่ ใช
SKG ก็จัดให้ได้ครับ
อันนี้เป็นเมนูสุขภาพไม่อ้วนด้วยนะคะ จะเป็นแบบโยเกิร์ต
ใช่
low fat ก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะเป็นสตรอเบอรี่เป็นแช่แข็งแบบนี้
โอ้โห
จะบอกว่าเนื้อเหมือนแบบเราปั่นสมูทตี้พี่ให้ดูแบบละเอียดมาก
อ๋อ
ดูดิ
เออนะฮะ
คือถ้าเกิดเราไปซื้อทานเนี่ยแก้วเป็นร้อยนะ
โอ้โหไหนจะค่าจอดลงจอดรถไปก็ยากเสียเวลาค่าน้ำมันอีกแต่ถ้าอยู่ที่บ้านมี SKG นะ
ใช
ปั่น่แค่นี้เราก็ได้สตรอเบอรี่โยเกิร์ตสำหรับเด็กๆแล้วจ้า
คิดสภาพนะเด็กๆบ้านเราสามคนทานแก้วละร้อยสามร้อยละ
โอ้โห
แต่อันนี้นะเราทานได้ตลอดเราทำได้หลายแก้วเลยคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวเปิดดูอุ้ย
ครับผมอ่า เห็นไหมอุ้ยกำลังพอดีเลย
ได้จ้าได้จ้า
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะนี่คือความง่ายที่
มา
SKG จัดให้
ขออนุญาตวาง
สิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
แหลกละเอียดโอ้โห
หุยเป็นเนื้อสมูทตี้เลยพี
ดูดิเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดูสิแหลกละเอียดแล้วก็น่าทานมากๆนี่เห็นไหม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 อ่ะ
่ อื
นี่เห็นไหมด้วยกำลัง
ม
แปดพัน รอบต่อนาทีคุณผู้ชมแล้วก็ใบมีดสี่แฉกที่เป็น stainless steel เห็นไหม
ค่ะ
ทำให้การทำสตรอเบอรี่โยเกิร์ตที่เราจะต้องไปเสียสตุ้งสตางค์แพงๆพี่ต่าย
จ้า
เป็นเรื่องง่ายไม่ต้อง
ใช
ไม่ต้อ่ งเสียสตังค์เยอะและทำได้ง่ายทุกเมนูเห็นไหม่ว่าตั้งแต่
ใช
station แรกจนถึง station นี้ใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวอ่า
ใช่
สวยมาก
ใช่ดูสิ
ทานก็ง่ายและมีประโยชน์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณแม่บ้านจ๋าไม่พลาดเลยวันนี้เพราะว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยเอาไว้ของคาวหนึ่งของหวานหนึ่งตายตายตาย
ใช่ ค่ะ จ้า
โอ้โหแก้วนั้นสวยใช่ไหม
สวย
แต่ที่อยู่ในโถเนี่ย
เอามาพี่ขอ
<laughs> ขออนุญาตนะ <laughs> มันเหลือเยอะคุณผู้ชมขออนุญาตแล้วกันอย่าหาว่านั้นนี่นะ
ชิมค่ะแล้วก็บอกคุณผู้ชมว่ารสชาติมันอรรถรสมันเลิศเลอขนาดไหน
คือคำแรกก็สดชื่นแล้วผมพูดตรงๆจากใจเลยแล้วมันละเอียดมันพอดีคุณผู้ชมอยากได้ความนุ่มความละเอียดขนาดไหนอยู่ที่นิ้วของคุณผู้ชมเองเลยครับอืม
เนาะ ค่ะ ใช่ ต้องให้ทาน ห้าสิบ สายเท่านั้นถึงจะได้อีกหนึ่งเครื่องนะคะคุณผู้ชม
จ้า
เพราะฉะนั้นตอนนี้สายเริ่มไหลทยอยเข้ามาแล้วคุณผู้ชมต้องรีบเลย
อืม
SKG คุณจะได้สีเขียวหนึ่งเครื่องปกติ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้เรามาพร้อมของแถมเป็นชาม
ครับ
แก้วคละสีให้ หก ใบกระบอกเก็บน้ำให้อีก
อ่า
สอง ใบคละสีและ
ถูก
ห้าสิบ สายค่ะพี่
ห้าสิบสายซื้อ SKG ไปหนึ่งเครื่องไม่พอเราแถมให้อีกหนึ่งเครื่องแล้วก็ของแถมเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับวันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งทั้งเซ็ตหลักและของแถมจาก
ว้าว
สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ วันนี้ไม่ต้อง SKG จัดให้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ
รับประกันมอเตอร์ให้อีกหนึ่งปีเต็ม เพราะฉะนั้นกดด่วน
เย้
หนึ่งหกหนึ่งแปด เป็นเพื่อนกับเราทาง ไลน์ แอท ไซน์ ที วี Direct จ้า แม่บ้านทั่วไทยใช้ SKG บดสับซอยหั่นปั่นผสมมาตลอดจนเป็นขวัญใจแม่บ้าน สาม ปีซ้อน เป็นเครื่องเตรียมอาหารในเครื่องเดียวที่แม่บ้านทั่วไทยให้ว่าเป็นอันดับหนึ่ง
อืม เครื่อง SKG เครื่องบดสับอเนกประสงค์ใช้งานง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสน้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายสะดวกและที่สำคัญเรารับประกันมอเตอร์ให้อีกหนึ่งปี
มันต้องมีแล้วนะแม่ของมันจำเป็นจริงๆ SKG เนี่ยแล้วใบมีดของเราเป็นใบมีดสแตนเลสอย่างดีสี่แฉกหมุนได้ถึงสามร้อยหกสิบองศาพลังปั่นเนี่ย
อ่า
แปดพัน รอบต่อนาทีโถของเราเนี่ยจุได้ถึงสองลิตรเลยจ้า
อ่า เพราะฉะนั้นง่ายดายแบบนี้ครองใจคุณแม่บ้านแบบนี้วันนี้รีบเลยนะฮะสำหรับ SKG ที่เป็นขวัญใจแม่บ้านถึงสามปีซ้อนตัวเครื่องวันนี้เซ็ตหลักนะมาพร้อมกับของแถมเช่นเคยไม่ว่าจะเป็นแก้วคละสีให้สามใบแล้วก็เป็นถ้วยสวยๆคละสีให้อีกสามใบรวมถึงกระบอกน้ำสวยๆเอาไปใส่น้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนหรือน้ำเย็นก็ได้อีกสองใบนะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมฟังก่อนนะกดโทรศัพท์เข้ามาให้ทันในรายการวันนี้เราแถม SKG สีเขียวสวยๆเป็นขวัญใจแม่บ้านให้อีกหนึ่งเครื่องเพราะฉะนั้นวันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพร้อมกับของแถมรับประกันมอเตอร์ให้หนึ่งปีจาก สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทคุณแม่บ้านไม่ต้องจ่ายอยากได้วันนี้ SKG จัดให้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ
สีเขียวเหนียวซับต้องมีติดครัวแม่จ๋า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท กดด่วน หนึ่งหกหนึ่งแปด นะคะ สินค้าของเราเป็นสินค้าดีมีคุณภาพค่ะ เช็คสินค้าก่อนจ่ายเงินจะส่งตรงให้คุณถึงหน้าบ้านกรุงเทพภายใน สาม วัน ต่างจังหวัดภายใน ห้า วันจ้า
ฮุลาฮุลาฮุลาเฮ่เฮ่ห้าสิบสายห้าสิบสายห้าสิบสายเท่านั้นนะจ๊ะตอนนี้คุณผู้ชมสายลันไปเรียบร้อยแล้วมันไม่ถึงห้าสิบสายแล้วสำหรับ SKG วันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะจ๊ะ
ถ้าไม่เจ๋งจริงไม่ดีจริงไม่ครองใจแม่บ้านมา สาม ปีซ้อนแบบนี้กับ SKG นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเคยบดหรือเคยหั่นใช้มือสับใช้ครกตำไม่ต้องแล้วนะจ๊ะ
ครับผม อ่า
เมื่อก่อนเนี่ยเราเคยคิดว่าเฮ้ยไก่มันมันเป็นการที่ปั่นแล้วมันยากเพราะเนื้อมันเหนียว
ใช่
วันนี้มี
ถูก
SKG ด้วยพลังใบมีดสี่แฉกที่เป็นสแตนเลสอย่างดีรับรองว่าไก่ไม่ว่าจะชิ้นใหญ่แค่ไหนต่ายจะปั่นให้แหลกละเอียดจนไก่เนี่ยต้องร้องขอชีวิตว่าตาย
ครับ อือหื อ นี่นี่นี่
อย่าปั่นฉันเลยตายเบาๆหน่อย
จะบอกเลยว่านี่คือไก่แม่บ้านที่อ้วนเต็มที่แล้วก็โตเต็มวัยเลยนะที่เราเอามาให้นะอ่า
โอ้โห ใช่ต่ายจะใส่ให้หมดเลยคุณผู้ชมนี่
แล้วก็ดู นี่ จิ้มเข้าไปเลยใบมีดสี่แฉกที่อยู่ในนี้นะเป็น
อ่า
stainless steel นะจ๊ะที่รักจ๋าพร้อมและไก่ไปเรียบร้อยวางเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ ใช่ ใช่ระวางให้แบบนี้จากนั้นนะคะ เราก็เอามอมอเตอร์ของเราเนี่ย ใส่ให้ลงล็อกแบบนี้จากนั้นก็ปั่นปั่นเลยจ้า
อ่ะฮุลาฮุลาฮุลาเฮเฮฮุเลฮ่าฮ่าฮุลาเฮเฮฮุเลฮ่าฮ่าฮุลาเฮเฮอ่านี่
เฮ้ เฮ้เฮ้ ใช่ใบมีดสี่แฉกแบบนี้เป็นสเตนเลสอย่างดีนะคะปั่นทุกอย่าง
ปุ๊บนี่ฮะ ครับผม
เนื้อที่ว่าเหนียว ไก่ที่ว่าเหนียว หมูติดวันที่ว่าเหนียวก็สามารถแหลกได้
อ่า โอ้โหไม่ว่าไก่จะอายุยืนยาวแค่ไหนเมื่อเจอ SKG ปุ๊บอายุสั้นทันทีครับ
ไอ้ว่าไก่ สองพัน ปีที่ว่าเหนียวเคี้ยวยากจนฟันหลุด SKG ปั่นให้แหลก
เออ
โอ๊
โอ้โห
ย หุยบอกว่ามันฟู
นี่
นี่ไก่ไม่ได้ใส่ผงฟูนะบอกเลย
ใช่อันนี้สามารถไปประกอบอาหารได้เลย
เขาฟูจริงๆ ใช่คือแบบนี้มันทำให้เวลาที่เราทำอาหารแล้วมันนุ่มละมุนน่าทานมาก
ครับ
เดี๋ยวต่ายจะลองตัก
แม่โอ้โห
ตักลองเปรียบเทียบดูลองใส่ใส่จาน นี่เดี๋ยวให้ดู
คุณแม่บ้านลองนึกเองแล้วกันนะว่าเวลาตัวเองไปสับไก่แบบนี้กว่าจะได้ละเอียดแบบนี้พี่ต่ายโอ้โหเอาสกล้ามขึ้นเอาเส้นเลือดขึ้นเลยเพราะฉะนั้นวันนี้
ให้ดู จ้า ใช่
SKG แปดพัน รอบต่อนาทีพลังมอเตอร์และสี่ใบมีดสแตนเลสสตีลง่ายกว่าไหม
ค่ะใช่ ง่ายกว่า
อ่ะ
เพราะฉะนั้นจะหมูจะไก่นะคะ สามารถปั่นได้หมดแล้วนอกจากนี้พวกเครื่องพริกกระเทียมไม่ต้องไปนั่งตำ
ครับ อ่ะ เสียเวลา
จ้ะ
บางคนแสบมือนะตำกระเทียมบ่อยๆตำพริกบ่อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้เราสองคนสามารถทำพร้อมๆกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้
จ้ะ ใช่
SKG เขาซื้อหนึ่ง
ใช่
แถมอีกหนึ่งนี่อ่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นนะคะ แต่อยากจะบอกว่าเวลาที่คุณผู้ชมซื้อไปเอาใบมีดลงก่อน
ครับ
ก่อนที่จะลงวัตถุดิบนะคะ อันนี้เอาให้ตรงแบบนี้ปุ๊บ
อืม
อ่ะ
อ่ะ
โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแป๊บเดียวแหลกละเอียด
ครับ อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม วู้ฮู้เห็นไหม
คือถ้าเกิดเราตามมาพี่กล้ามขึ้น
ครับ เรียบร้อยเอานี่เราพูดไปกี่วิเนี่ย
เฮ้ย ประมาณห้าวิ
โอ้โหแล้วรวดเร็วมากคุณผู้ชมดูสิแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนี่
ดูสิ ใช่
โอ้โหเรียบร้อยฮะ
ใช่ คือแหลกมาก
แต่
คือจะปั่นหยาบแค่ไหนละเอียด
อ่ะเนี่ย
แล้วจะเอาละเอียดกว่านี้ก็ได้
ครับผม
หรือจะเอาหยาบประมาณกว่านี้ก็ได้นะคะเราสามารถเลือกได้ตามที่แรงกดของเรา
ครับผม นี่จะละเอียดแบบนี้ข้างหน้าที่วางอยู่ไม่ว่าจะเป็นพ่
อ่าใช
ริกนะฮะสีแดงสีเขียวรวมถึงกระเทียมก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับ SKG ครับ
ใช่ แล้วก็ของแห้งแบบนี้พวกถั่วป่นพริกป่นกุ้งแห้งพริกแห้งแบบนี้เราก็สามารถปั่นได้เช่นเดียวกัน
อ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่เชื่อไหมเคยเห็นแม่บ้านเขาตำพริกแห้ง
ตำโอ้โหใช่
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมโอ้โหแสบมือมากคุณผู้ชมแล้ววันนี้นะถ้ามี
ใช่ ค่ะ
SKG ไม่ใช่เรื่องยากเพียงแค่กด
แล้วปั่นแรงมากคุณผู้ชมค่ะแรงปั่นเนี่ยปั่นได้ แปดพัน รอบต่อนาทีทำพริกแค่เองมันหอมกว่ามันอร่อยกว่าไปซื้อเขาค่ะแป๊บเดียวเราไม่ต้องตำให้แบบว่าเมื่อยมือเมื่อยแขนกล้ามขึ้นละจ้า
ใช่ ใช่ ใช่และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่ว่าจะเป็นพริกแห้งขนาดไหนมาจากความแห้งขนาดไหนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเห็นไหม
ว้า ว
โอ้โหป่นละเอียด
โอ้โหกิน
แล้วก็เรียบร้อยฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
เรียบร้อยทันที เพราะฉะนั้นความละเอียดนะครับที่คุณแม่บ้านอยากได้ไม่ว่าจะเป็นพริกป่นแบบนี้ หรือแม้จะเป็นกุ้งแห้ง หรือแม้จะเป็นนะครับถั่วนะครับลิสงแบบนี้ก็ยังสามารถปั่นได้ง่ายๆ
ใช่
ถ้าเรามี SKG ครับ
ขอโทษแทนจมูกตัวเองด้วย <laughs> ไม่ไหวจริงๆคุณผู้ชมคะแล้ววันนี้ถ้าโทรทันห้าสิบสายอีกหนึ่งเครื่องเราสามารถปั่นเป็นอของหวานอันนี้ต่ายเลือกเป็นแบบบลูเบอรี่โยเกิร์ตนะ
<laughs> ครับ ครับ อ่า ใช่ อ่าเอา accent เปลี่ยนเลยนะจ๊ะ
นิดนึงเป็น British accent นะคะอันนี้เราจะใส่ใบมีดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะใส่บลูเบอรี่นะคะลงไปแล้วแล้วหลังจากนั้นเราจะเป็นโยเกิร์ตและโยเกิร์ตเราจะใส่ให้หมดเลยแบบ
yeah โอเค ครับผม yeah ยังไม่จบอีก yeah
นี้นะคะ
yeah yeah ไม่ใช่ว่าใช่นะ แย่คือแย่คุณนะแย่เร็วๆค่ะฉันหิวแล้วเออ
โอเค จากนั้นค่ะเราก็ปิดฝาคือแบบนี้เด็กๆชอบถ้าเราไปซื้อสมมติว่าที่บ้านเด็กมีสี่คนซื้อแก้วละหนึ่งร้อยบาท
เออ ใช่ จ้า อ่าฮะ
สี่ร้อยบาท
โอ้โหเนี่ยเปลืองเงินไหมล่ะโอ้โหแล้วกินทุกอาทิตย์อ่า
ทุกอาทิตย์ เป็นเงินเท่าไหร่ แต่วันนี้เราสามารถปั่นเองได้เราก็ใช้เป็นบลูเบอรี่แช่แข็ง
ใช่
โยเกิร์ตก็เลือกสีโยเกิร์ตเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ รสธรรมชาติรสบลูเบอรี่ได้หมดเลย
อ่า อ่า จะมีน้ำตาลไม่มีน้ำตาลเราสามารถคัดสรรเอาวัตถุดิบมาตามใจตัวเองได้แต่ขอแค่ว่าครัวเรือนของเราต้องมี
ใช่ ใช่
เอส
เอสเค
เคจีนี่คือสิ่งสำคัญเลยเพราะหนึ่งเราทำได้ทั้งอาหารคาวอาหารหวานแบบนี้และที่ต่ายบอกคือบางครั้งอ่ะลูกเด็กเล็กแดงเยอะลูกๆหลานๆมาเที่ยวมาเจอกันอย่างเงี้ยสตรอเบอรี่โยเกิร์ตหรือบลูเบอรี่โยเกิร์ตแบบเนี้ยเด็กๆกินแล้วสดชื่นอ่า
จี ใช่ ค่ะ ใช่ คือจะบอกว่าหืมคุณผู้ชม
เห็นไหม
น่าทานมากๆ เดี๋ยวแต่ขออนุญาตตัก
โอ้โหแล้วส่วนผสมทุกอย่างนะลงตัวแบบนี้กินแล้วนะสุขภาพดีไม่พอคุณสาวๆ
ใส่แก้ว จ้า
คุณแม่บ้านที่แบบว่าเอ๊ะอยากจะมีทรวดทรงองค์เอวที่สวยๆรูปร่างที่ดีๆบางครั้งมือว่างๆแบบนี้รับประทานแทนอาหารประจำเนี่ยถือว่าดีนะ
โอ้ได้ได
แล้วก็ได้พลังงานทดแทนที่คุ้มค่าส่วนหลายๆคนบอกว่า
้
อยู่ในสตูดิโอเห็นแบบนี้แล้วก็อยากพี่เจบี
ว่า เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไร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 
เนื้อมันละเอียดแต่ยังน้องยังแต่งไม่เสร็จเลยพี่จะกินอะไรแล้วเนี่ยฮะใจเย็น
<laughs> ให้ต่ายแต่งหน้าไปก่อนนะแต่ไม่ใช่หน้าตัวเองแต่เป็นหน้าของบลูเบอรี่นะโอ้โห
อ่า ใช่เนี่ยเนี่ย
เห็นไหม
อ่าเสร็จแล้วเราก็จะเอา
สวยนะ สวยนะสวยนะ
บลูเบอรี่
เนี่ยลงไปอีกสัก สามสี่ เม็ดเพราะฉะนั้นนี่แหละคือความคุ้มค่าเพียงแค่เรามี SKG เครื่องบดสับอเนกประสงค์แล้วก็ที่เหลือบางครั้งเนื้อหน้าทานแบบนี้เราจะไปรอทำไมคุณผู้ชมเข้าทางตรงไม่ต้องอ้อม
ค่ะ
อือหืออือหือ
<laughs> มันยังไง
แล้วโยเกิร์ตนะ
ค่ะ
เวลาเราซื้อของดีๆมันรู้เลยว่าเรากินเข้าไปคำแรกมันจะสดชื่นและมันจะมีความสุข
ค่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม
เรารีบเลยนะ
ค่ะ
คุณแม่บ้านจ๋าวันนี้ SKG ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยข้าวหนึ่งหวานหนึ่งจัดไปเลยจ้ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่งตอนนี้ต้องรีบโทรให้ทันคุณผู้ชมค่ะจะได้ถึงสองเครื่องคุณจะได้สีเขียวแบบนี้ใครที่ชอบสีเขียวเหนียวซับต้องมีติดครัวไว้ปั่นอะไรทุกอย่างอร่อยทุกอย่าง
ครับ อ่ะ จ้า
SKG คุณจะได้หนึ่งเครื่องสีเขียวปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้เราแถมให้นะคะก็จะเป็นชามแล้วก็แก้วคละสีให้หกใบมีกระบอกน้ำให้อีกสองใบคละสีและห้าสิบสายถ้าโทรทันเราแถมไปเลยหนึ่งเครื่อง
จ้า ครับ อีกหนึ่งเครื่องสีเขียวไฉไลครองใจแม่บ้านอีกยาวๆเลยกับ SKG วันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพร้อมของแถมนะครับราคาปกติเกือบ สี่พัน ไม่ต้องวันนี้อยากได้ เก้ ก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันมอเตอร์ให้อีก หนึ่ง ปีเต็มครับ
กดด่วนตอนนี้เบอร์นี้ หนึ่งหกหนึ่งแปด แล้วก็เป็นเพื่อนกับเราทาง ไลน์ นะคะ แอท ไซน์ ที วี Direct ค่ะ ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ SKG ครองใจแม่บ้านมาสามปีซ้อนแบบนี้ของมันต้องมีของมันต้องโดนค่ะ
ครับ วันนี้ชีวิตดีดีมีได้ทุกวันนะ วันนี้ขออำลาตำแหน่งไปก่อนแต่ครั้งหน้ากลับมารับรองเด็ดกว่าเดิมแน่นอนกับ SKG เราสองคนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โปรโมชั่นนี้สิ้นสุดที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือจนกว่าสินค้าจะหมด